อัยการสั่งสอบคดีแตงโมเพิ่มสำนวนไม่สมบูรณ์ไม่รัดกุมวันที่ หก พฤษภาคม ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดาที่สำนวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีนำสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหา หก คนจำนวน ห้า ลังส่งมอบให้กับอัยการจังหวัดนนทบุรีพิจารณาก่อนส่งฟ้องศาลจังหวัดนนทบุรีต่อไปนั้นผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดคลี่คลายคดีนี้ว่าทางอัยการจังหวัดนนทบุรีได้มีคำสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำสำนวนการสอบสวนใหม่เพิ่มเติมในอีกกว่า สิบ ประเด็นเนื่องจากทางอัยการเห็นว่าสำนวนที่ส่งฟ้องมานั้นยังไม่สมบูรณ์ไม่รัดกุมเพียงพอที่จะส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีนี้ต้องประชุมหารือเพื่อดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมตามที่อัยการแนะนำมาซึ่งเป็นการสอบสวนเพิ่มเติมไม่ใช่การตีกลับสำนวนทั้งหมดอย่างที่มีข่าวบางสำนักนำเสนอออกไปซึ่งหลังจากประชุมหารือแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมเรียกผู้ต้องหาทั้งหกรายมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม้ทางอัยการจะมีคำสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีกลับไปทำสำนวนสอบสวนเพิ่มเติมอีกกว่า สิบ ประเด็นก็ตามแต่ทางกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานั้นยังคงต้องเดินทางมารายงานตัวกับทางอัยการจังหวัดต่อไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ตามที่ได้เซ็นรับทราบนัดไว้ไม่ว่าในวันดังกล่าวทางอัยการจะมีความเห็นส่งฟ้องหรือเลื่อนส่งฟ้องออกไปก็ตามขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ